สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เยี่ยม
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับทางนี้ฮะอาจารย์เราเปลี่ยนที่แล้วครับอาจารย์
ทางนี้ครับอ๋อ อาจารย์ครับ
อ๋อเหรอฮะ
อาจารย์ทางนี้
สวัสดีครับ โอ
โอ้โ
เรามา
้
ห
อยู่
สวัสดีครับคุณอา
ฮะ อาธรรมรงค์เหรอ
ในกล่อง
อะไรครับ
CTS แล้วตอนนี้
อ๋ออาจารย์อยู่ในกล่องแล้ว
อยู่ในกล่องแล้วเราอยู่
ครับ
อืม
GMM ด้วยนะ
โอ
อยู่หลายก้ล่องมากเลย
อืม ครับดี
ครับ
จานส้มจานฟ้าจานเหลือง
มาก ครับ
อ่า
อืม
จานข้าว
จานกับ จานฟ้าด้วย
อืม
มีจาน
จาน
อืม
ฟ้า
เหลืองด้วย
จาน
อื
โอ
เหลือง
ม
้
จานเหลืองไม่เท่าไหร่ถ้าฟ้าเหลืองนี่ยุ่งเลยนะฮะ
อ้าวเหรอฮะฟ้าเหลืองก็เพลียสิครับ
ใช่
ครับผม
แล้ว ผมไปเอเชียนเกมกลับมาทำไมของหายหมดเลยครับ
ทำไมฮะ ทำไม เหรอ
โอ้นี่คนแฟนๆรายการนี่ส่ง SMS มาด่าเลยนะ
เออ งงเลยอ่ะ
ทำไมฮะ
ทำไมโต๊ะมันสะอาดอย่างนี้เนี่ยมันต้องรกๆสิ
ใช่ครับ อันนี้แอดอะไรครับพี่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่น้ำ
กาแฟสิครับ
อ๋อ
กาแฟ
ส่วนนี้
อันนี้
ตกใจ
ครับ Sony
เฮ้ยโ
อืม
Xperia
อ้นี่
Z3 เดี๋ยวนี้มาแล้วนะ
อันนี้อะไร
Z3 Compact อันนั้น Z2
อุ๊ยเหรอฮะ อ๋อ
จะ
นี่
เหรอโอ้
ตกใจ
Z3
โห
ทำไมโอ้โหนี่
Compact
โซนี่นะครับ
เป็นไง
โซนี่
นี่ซื้อใช่ไหม
ใช้ดีมากเลย
อ๋อเขาให้มา
อ้าว
ว่าแล้ว
เป็นเดือน center เขา
อ๋อพรีเซนเตอร์
ใช่ไหม
เย็นเลย
โอ้โห
กล้องชัดมากเลย
แหมได้มาเรือน
เดือนเซนเตอร์พรีเซนเตอร์มันเข้ากันยังไง
ได้มา โอ้โหมันเข้ากันดีอ่ะมาเรื่องนี้เลย
กล้องนี่ชัดนิ่งเลย อะไรครับ
แทมมารีนธนสุการตอนนี้กำลัง
อ๋อ
อ๋อ
กลับมาดังหลังจากคว้าเหรียญทองหญิงขี้เนี่ย
หญิงคู่
หญิงคู่
เอาหญิงครูนะครับ
ครับโอ้โห
ลีหมิงไปอยู่ในสนามนั้นด้วยนะ
รับของกันเลย ครับ
ครับ
ไปถ่ายคลิปอยู่
ไป เนี่ยครับ ช่วงนั้นเนี่ย
อ๋อ ฮะ
ฝนตกครับต้อง
โอ
โอ้
หยุดการแข่งขัน้ไปสนานแล้วกว่าจะเล่นเนี่ยได้แชมป์ต้องเล่นกันถึงนี่เลยครับ
โอ้นี่มีแ
จีนเบรกครับ
ไทยเบรก
อบ
ไทยเบรกครับ
นี่ก็เงียบเลย
เหรอโอ้
เงียบกันเลยครับ
เหรอโอ้ไม่ทัน
มีกระซิบป้องปากด้วยครับ
นะ
มีกระซิบกันด้วยเฮ้ย
แทม แน่น้องลักษิกาคำบอกแหม่พี่แทมมี่ครับกลับไปถึงเมืองไทยช่วยไปร้านทำฟันหน่อยได้ไหม
เหรอฮะ
ปากเหม็นเหรอ
เอา
ว้าวเหรอ
สงสัยมีฟันผุแน่นอนเลย
มีมี่ดีครับแทมมี่
มีโอ้โ
โอ้โห
บอกว่า
หดูอัดเข้าไป
นี่แทมมี่สั่งการเลยนะลัก
โอ้
รัก
พออย่างเงี้ยลัก
รักอย่างเดียวเลย
เออ
ลักบอกเอ๊ะแล้วทำไมพี่แทมมี่ไม่ตีสักทีครับลัก
รักอีกแล้วเหรอ
เออ
ลักอยู่นั่นแหละ
แล้วแกตะโกนเลยเหมือนเดิม
โอ้พี่เจมี่เหนื่อยมากเลยนะเนี่ยรักตี
โอ้
เหนื่อยตะโกนครับ
อย่างงี้พี่เจมี่แย่เลยนะ
นี่เอาอีกแล้วลัก
รักเหรอโอ้
ลัก
รักอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้
มาดิโอ้แต่มี่เหงื่อปาดเหงื่อเลย
นี่ โอ้ร้อนมากเลยรักเอ้
ดีมากดีมากรัก
ดี
ย
ดีมาก
มากรัก
ดีมาก
พี่ยืนซะเหนื่อยเลย
เหรอโอ
นี่ครับ
เขา
้
ได้รางวัล
ก็ จังหวะอื่นเขาก็ตี
เขา
ช่วย
ครับ
ไม่มีอ๋อรักอย่างเดียวเลยนะ
เยอะ
ลักวิ่งลักถอย
รักรัก รักวิ่งหน้าเน็ตดิรักข้างหลังแล้ว
แทมมี่นี่ไม่มีปัญหาเรื่อง
ฮะ
ไม่เหนื่อยเลย
คือตัดเรื่องแฟนทิ้งไปเลยเธอมุ่งมั่นทำแต่ผลงานในสนามอย่างเดียว
ทำไมครับ อ๋อไม่สนใจเลยใครมาจีบก็ไม่สนใจ
สนนะสนแต่ว่าไม่ได้
ไม่มีอ้าว
อ้าว ไม่เกี่ยวนะ
ยังจีบได้อยู่นะฮะ
ครับผม นี่เป็นเหรียญที่ไม่มีใครคาดว่าเราจะได้นะ
น้องรักน้องรัก ใช่ใช่
อื
ครับ
เอ๊ะตอนที่เขารอตอนฝนตกพี่ไอหมิง
ม
ครับ
ไปถ่ายเขาไปตีกอล์ฟอยู่กันใช่ไหมไอตีลูกปิงปองใช่ไหม
เขา นี่เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับเบื้องหลังของการคว้าเหรียญทองครับเพราะ
เหรอ โอ
อ๋อ
ว่าการรอ
้
อืม
ชั่วโมงฝ่าๆเนี่ยมันก็เซ็งนะบางคนก็เบื่อนั่งเล่นป๊อกเด้งกันหรืออะไร
ครับ อืม ฮะ
ครับ
กันเนี่ย
ฮะฮะ
แทมมี่เป็นเจ้า
นี่ครับ
เออ
อ๋อนี่
เออมา
นี่ครับกับน้องลักษิกาคำขำครับ
โอ้
นี่ครับนี่ดีครับว่าได้เหรียญทองครับถ้าไม่ได้ครับคลิปนี้ออกไปนี่ก็คือเธอเนี่ยแทนที่จะเอาเวลาไปตี
อืม
ไปนอนนะ
เนี่ยดันมาเตะ
ไม่
โดนด่าอีก
เรื่องแทมมี่อะหมดตั้งแต่วอร์มแล้วไง
เหรอ
ไม่
รอดตัวครับ
โอ้
นี
คือ
ย่
ยกขาไม่ค่อยขึ้นนะ
คือ เออ
แทมมี่นี่37แล้วนะ
เหรอ
อืมแต่ว่า
37 แล้ว
โอ้
คือเขาต้องวอร์มร่างกายอยู่ตลอดเวลาไงคือไม่
ครับครับ
ใช่
งั้นมันก็จะ
อ่า
นี
เซ็งเนี่ยใช่ไหม
โอ้
่เตะซ้ายได้ด้วยครับ
เออเฮ้ยเตะเป็น
เออ
เมื่อได้แปดเนี่ย
ด้วยนะ
แม่
โอ
เจอมาหันมาหวัดดีด้วยครับ
้
ครับ
เหรอ
แล้วก็หันไปกระซุบถามกันสองคนว่า
ใครเหรอ
ไอ้นี่ใครวะ
ใคร วะ
เขารู้
เหรอ
ไอ้นี่ใครวะ
ว่า
รู้นะว่าหลี่หมิงนะ
เขารู้
บางคนไม่รู้ว่ามาอ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอถอดเสื้อกัน
เหรอ
แม่ใส่เสื้อสิงห์
อุ้ย
โอ้
คอร์ปอเรชั่นมา
โอ้ยเฮ้ยเหรอ
โห
หน้าก็ยุ่งนิดนึงผมเนี่ย
เหรอ หน้ายุ่งนะฮะไม่เป็นไรฮะอย่า
น่ายุ่ง <laughs> ตื่นเช้า
ตื่นเช้า
เออ
อัดเช้าเหลือเกิน
อืม
ส่วน
ครับ
นี่นะครับดูเรื่องของเราจะไปดูมวย
อืม
ขวัญพิชิต
สิทธิ์บางพระจันทร์
อ๋อ
ว่าเหลือ13เหรียญเอ็กเพรส
เหรอไอ้สิทธิ์บางพระจันทร์มันมาจากไหนไอ้นั่น
ขวัญพิชิตสิทธิ์บางพระจันทร์เนี่ยมันนัก
มันนั่นมัน
พิชิตน้อยเหรอ
พิชิต
สิทธิ์บางระจัน
เออ ครับ
อืม
ก็จะไปต่อยกับซูชิงหมิงวันที่23พฤศจิกายนแล้ว
ครับผม
อ๋อ
ก็มีแมนนี่ปาเกียวเป็นคู่ประกอบรายการ
เอ๊ะเดี๋ยวฮะ
นี่ปาเกียวประกอบรายการเหรอ
ไอของเราประกอบรายการครับ
โอ
เหรอ
ของแมนนี่ปาเกียวเขาคู่เอกครับ
้ อืม
มีชนทาราด้วยนะ
อ๋อ
เออชลทาน
นะฮะเอาชนไม่อ๋อหลังเดียวเลย
ชลทาน
ตกลงใครจัดเนี่ย
ไม่ชนทารานี่นะพูดมาตั้งแต่เทปแรกจนเทปนี้ <laughs> คุณจะไปแก้ทำไม
ชนทาราที่มันเรือ
อ๋อ อื
ดำไม่ดำน้ำ
ม
เขาพูดมาตั้งแต่เทปแรกจนเทป
ชน ทา
งง
ไม่มีแก้เลย
เหรอ
ครับ
แล้วก็
ชื่อตกลงแล้วชลธรนะฮะ
ชลธร
ชลทาน
โอชลทานนะ
ชลทานบุญมาทัน
นี่เขาไปซ้อมอยู่ที่13เหรียญพระราม
อ๋อ
9หลี่หมิงเนี่ยไปสังเกตการมาซึ่งในช่วงนั้นเนี่ย
อืม
อืม
เป็นการฟื้นร่างกายเทคนิคต่างๆยังไม่ลงนวม
อ๋อ ขอ
ครับ
นะครับ
ลีลาชลทานหน่อย
อะไรนะครับ
ลีลาครับ
อ๋อ
นี่ทำไมมันเหมือนกันทุก
นี่ครับเวลาต่อยต้องเอียงอย่างนี้นะฮะ
โอ้โห
อ๋
อืม
เวลาอัปคัตนะฮะ
อเอาคัดแบบเอาคัดรัว
อย่างนี้ก็ก้มนิดนึง
โอ
เออ้
นะครับ
ครับ
เมื่อย
บัดหน้านี่หมัดหน้า
อ๋อ
อ่า
เนี่ยหมัดหน้านี่เราต้องเชิดหน้าหน่อย
หมัดหน้าอ๋อหมัดหน้าหมัดหน้านะฮะ
ถ้าบัดหลังก็อย่างนี้
นี่
อันหลัง
ลีลา
หาไหม
ดีครับ
เยี่ยมเลย
แล้วเมื่อไหร่จะมาครับการซ้อมของ
นั่นสิครับ
แล้ว
ขวัญพิชิต
ไม่มีครับ
ถ้า
มี
หรอ
มี
ไปถ่ายมา
แล้วถ้าจัดกระเบนนะจัดกระเบนเป็นไงฮาไหม
เป็นไง
ทรมาน ก็ติดต่อบริษัท ก้าวหน้านะฮะพูดได้ดีนะโอ้บริษัทเขา
อ่า
ไปบอกเขาไปบอกก้าวหน้าไปบอกเขาบริษัทถอยหลังทัวร์
ที่
แค่นี้ยั่ว
ถูก
ยั่วสิโอ้โห
โอ้โห
แค่นี้ยั่ว
ยังไม่รู้ตัวอีกครับ
เป็นผมผมก็ยั่ว
แกยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
เหรอ
ต้องเป็นยั่วเหรอ
เสียจุ๊บยาแนวจระเข้โทร
โอ้
ฮะ
ด่า
เหรอ
เล่นไม่รู้เรื่องเล่นจนไม่รู้อะไรจริงจริง
ขาดความเชื่อถือจริงๆเลยโอ้ยัง
ชื่อบริษัทอะไรนะก้าวหลัง
ก้าวหลังทัวร์
ถอยหลังอ่ะก้าวหลังยังดีนะถอยหลัง โอ้บริษัท
ถอยหลังทัวร์ใครจะไป
โอ้ จะลืมนะครับ
นะ
สงสัยคนจะไปก็เนี่ยครับข้างล่างนะครับ
ไปกับ มา ก้าวหน้าทัวร์ฮะ
แล้วไปมีบัตรแมนนี่ปาเกียว20 ใบ
อ่า
แต่ไม่ใช่ดูฟรีนะครับ
4,000 กว่าบาท ไม่รวมไม่รวม
ไม่ใช่อยู่ในรวมทัวร์ใครจะดูก็ซื้อเพิ่ม
อ๋อไม่ได้รวมในแพ็ค นอนเวเนเชียนไหม
อ๋อ
อะไรฮะ
เวเนเชียนไง
นอนเหรอ
นอน
อ่า
ไม่ได้นอนไม่ได้นอนตรงนั้นเนี่ย
ข้างเวเนเชียน ยกเว้นแต่นั่งหลับในเวเนเชียนได้
มันไกล แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเปิดห้องแล้วคนไม่ค่อยนอนหรอก
ไป banker อยู่
ไม่ใช่มันไกลหรอก
ทำไมฮะ
มันแพง
อ้าว เวเนเชียนเนี่ยคือละหมื่นกว่าบาทแพง
เอาสวยอีกแล้วแพง
ใช่ใช่มันแพงแพง
มากแพงมาก
มันแพงมันแพง
ค่าที่พักแพง
เพราะว่าตอน
นะ
Indoor Games เนี่ยปี2007 ไม่มีที่พักจะไปพักเวเนเชียนไงตัดสินใจ
อืม อืม
อ๋อ
นอนข้างนอกดีกว่า
เอาเหรอฮะอ๋อ
ค
17,000นะต่อคืน
ือจะนอนเวเนเชียนได้เนี่ย
ครับ
ครับ
เราไม่ต้องนอนเราก็ไปนั่ง
เออ
banker
player banker
เออ
โอ้โหแล้วไปทำข่าวอยู่เกือบ 20 วันนะ
ยันสว่าง
เออ
ตายสิ
หมดตั้งแต่วันแรกฮะ
เอาเหรอเรียบร้อยกันไปนะ
นะ ครับ
ครับ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวในช่วงแรกเดี๋ยวเรา
ครับ
ไปพักกันสักครู่แล้วก็วาไรตี้ฟุตบอลหลากหลายมากมาย
อ่า
ครับผม
นะ
ครับผม